สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ได้เบ็ดมา 50 หลังครับ เหยื่อสิเป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ มาคนเดียวครับมื้อนี้ ตาดาวบ่ได้มานำ ไปเฮ็ดงานครับ หมายเฮาก็สิเป็นข้างแก่งคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าใส่ฝั่งทางตรงข้ามแก่งครับ ทางนี้ครับ มันสิมีน้ำข้างล่าง ทางฝั่งทางนี้สิเป็นแก่ง เพิ่นเอิ้นว่าแก่งน้ำต้อนครับ นี่ฝั่งนี้เป็นแก่งน้ำต้อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวสิมาใส่แก้มือ งวดที่แล้วเอาไส้เดือนมาใส่ บ่กินครับ มีปลาสวบอยู่แต่ว่าบ่กิน ก็เลยลองเอาจิ้งหรีดมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง มันสิคือบ่กับเบ็ด 50 หลัง เอา เดี๋ยวลองไปใส่ลองเบิ่งครับ แล้วสิเป็นจั่งใดครับ กับเหยื่อจิ้งหรีดมื้อนี้ นี่แหละครับ ใส่มาหลายหลังแล้วครับ ปลาหมู่ปลาลูกคอกครับพี่น้อง ใส่บูปลาใส่ไปนี่แหละครับ หม่องใส่บ่หลายครับ ก็สิวนใส่อยู่เลาะนี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ เคยใส่แต่ไส้เดือนครับ เอามื้อนี้เอาจิ้งหรีดมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง หามันหมานครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ ครับพี่น้อง วิธีการเสียบจิ้งหรีดครับ เสียบปลอกคอครับ แล้วก็ใส่ให้มันลอยไปเลยครับพี่น้อง ลักษณะนี้ครับ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ตะเว็นตกดินพอดี เดี๋ยวรอลุ้นตอนยามครับ ว่าสิหมานบ่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดมื้อนี้ นี่ครับ จิ้งหรีดเหยื่อลอยครับ ถ้าเบิ่งตอนยามครับผม
มันออกปีกเลย
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มายามเบ็ดครับ หลังจากที่หว่างแลงนี่ใส่เบ็ดไว้ 50 หลัง เหยื่อไอ้จิ้งหรีด
เหยื่อเด็ด
ตอนยามตาดาวมายามนำครับ
เหยื่อเด็ด เหยื่อเด็ดมื้อนี้
เพิ่นไปเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ได้มาใส่นำ
งานมื้อแรก
<laughs> แต่ว่าตอนยามเพิ่นมายามนำครับ
โอ้ โกงแล้ว บ่แม่นเบ็ดบ่น่ะ
บ่ บ่ บ่แม่น
โอ้ เบ็ดโกง
เหยื่อจิ้งหรีด ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวหลังใดถืกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดไว้เหยื่อจิ้งหรีด 50 หลัง ไปเบิ่งกันครับ อู้ เอาละครับพี่น้อง คันเบ็ดโกง อู้ ใส่ละปลา อู้ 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 ค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลย เอาครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง เป็นงานยามมื้อคืน อู้
เดี๋ยวโหลดเลย ยาวจัดลาด
ใหญ่เติบครับ
โอ้ ยาวจัดลาดเนาะ
ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ
ปลางูวะ ยาวคักเนาะ เนาะ โอ้ แต่มันเต็มๆ โอ้ โอ้ 7-8 ขีดนี่ปลาตัวนี้
ยังวะ
มันเต็ม
เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งค่อยมายามครับพี่น้องครับ
ยาวจัดลาด
มื้อเช้าว่ากันใหม่ ไปเข้าบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามเบ็ดครับ
หมานมาตัวหนึ่ง
เอา ตาดาวว่าหมานแล้วครับ หลังนี้
ไม่หลุดวะ
หมูบ
ยันได้ขาด ยันได้เสียขาดอย่างเดียว
ใส่
นั่นๆๆ
อู้
โอ้ มันสิหลุด จับเอา จับ จับเอา
พี่น้อง อ้วนตุบเลยวะ หลุด เดี๋ยวเด้อ เอาปลากันครับ เอา มันแล้วครับพี่น้อง ใหญ่เลย ส่ำแขนนี่ครับ ใหญ่อยู่ โอ้
อ้วนตึกเลย ได้แกงแล้วเฮามื้อนี้
เอา ไป
ตัวแกงนี่ต้องไปส่งแล้ว
เบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งซี้ ถืกปลาอีหยัง เบ็ดง้างเลย มันตีฟงขึ้นไหมครับ เบ็ดง้างไหม ปลาเสียดายแท้วะ โอ้ ครับ ผลงานยามมื้อเช้าครับพี่น้อง
เออ
ค่อใหญ่ตัวหนึ่ง
มื้อคืนก็ส่ำแขน มื้อนี้ก็ส่ำแขน
มื้อคืนก็ตัวหนึ่ง
มื้อคืนใหญ่กว่านี้ แต่มันอ้วน ใหญ่กว่านี้มื้อคืน
เอา
มันอ้วนเลย
บ่ค่อยหมานปานใด แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ เดี๋ยวค่อยไป
แกงพอดีแล้วเฮา
เข้าบ้านครับพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวกินครับ
เอามีอย่างบ่
แกง ครับพี่น้อง ผลงานมื้อคืนตัวหนึ่ง มื้อเช้าตัวหนึ่งครับ ว่าสิแกงครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ สองตัว ใหญ่เลย สิแกง เอา เดี๋ยวคั่วก่อนครับ นี่ปลาที่เฮาได้มาครับ สองตัว คั่วเรียบร้อยครับ
เขียนมัน 20 40 บาทนี่เนาะ
แกงใส่บักบวบครับพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ส้มบ่มีครับ แกงใส่บักบวบ เอา ง่ายๆ ครับ มีหยังก็แกงใส่นั่นล่ะครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับ อีสานบ้านเฮาบ่มีหยังมากมายครับ ตำเครื่องครับ
พริก
ตำเครื่อง ให้ตาดาวแกงสู่กินครับมื้อนี้
แกง แกง
แกงใส่บักบวบครับ ครับ ใส่เครื่องลงไปครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ หอม บักพริก เดี๋ยวรอน้ำเดือดจั่งค่อยใส่ปลาครับ ปิดฝาไปก่อน น้ำเดือดแล้วใส่ปลาครับบัดนี้ นี่ปลาเฮา ใส่ปลาเลยบ่ตาดาว
ใส่เลย มันเดือดแล้ว
ใส่ปลาลงไปครับ ปิดฝาไว้
บ่วงหนึ่งพอแล้ว
ครับ ปลาแดก ผงชูรส โอ้ หอม
เอาปลา
ปลาสองตัวเคิ่งหม้อ น้ำปลาจักหน่อยครับ
เอาใส่บวบบัดนี้
รอให้ปลาสุกแล้วจั่งค่อยใส่บวบ
สุกยัง เอา มันสิเปื่อยโพด ใส่
เอา
บวบสุกยากอยู่เด้ ปลาสุกยากอยู่เด้
ปลาสุกแล้ว บวบ ใส่บวบ โอ้ ปลาสองตัวครับ รอให้บวบสุก ปิดฝาไว้
แกงซดน้ำ ทำต้มหมด
จืดจักหน่อย ปลาแดกใส่อีก
เกลือใส่บ่วงหน่อยเลย มันบ่ใส่
บาดนี้ เอา แซ่บแล้วครับพี่น้อง แกงปลาค่อใหญ่ใส่บักบวบ มาอยู่มากินนำกันครับ
จักมันหยังเรียกเขาก็ได้
เกลือใส่หน่อย เพิ่มความนัว
บ่วงหนึ่งเลยแล้ว
นั่นละ บาดนี้ ปลาบ่แม่นตัวน้อยเด้ สองตัว
หม้อก็หม้อใหญ่ ปลาก็ปลาใหญ่
เคิ่งหม้อพู้นแล้ว
หม้อ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ ผักหอมกับผักอีตู่
จบ
อ้าว เรียบร้อย
เตรียมเสิร์ฟ
แซ่บหลายครับพี่น้อง เมนูนี่
เอาเลย ปิดเลย
ปิดเลย
เดี๋ยวมัน
แป๊บเดียว ให้ผักยุบกะกิน มาอยู่มากินนำกันครับ นะครับ นี่ ปลาค่อใหญ่ แกงปลาค่อใหญ่ใส่บวบ โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง หอมผักอีตู่ห่วยๆ นี่แหละครับ ผลงานสองตัว เหยื่อจิ้งหรีดมื้อนี้
หลายดอก พันครัว
บ่ค่อยหมานครับ ก็พอได้กินอยู่ครับผม ได้หน่อยก็พอได้กินอยู่ ฝีมือตาดาว
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วกับแกงปลาครับ เอา มาอยู่มากินครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกัน มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง แล้วก็เพจครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงแฟนเพจ สำหรับมื้อนี้ขอกินข้าวก่อนครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มื้ออื่นพ้อกันใหม่